สวัสดีจ้าชาวโลกชาวยูทูบทั้งหลาย มื้อนี้เบิ่งแก้วมังกร แก้วมังกรนี่กำลังแตกยอด คาดว่าหน้าฝนนี่ก็สิได้กินหมากกินหน่วยแล้วเนาะจ้า แก้วมังกร หาเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดงามอยู่เด้ อันนี้ของคุณแม่ธัญญา เพิ่นก็ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะจ้า เฮ็ดดีอยู่ ต้นใหญ่แล้วจ้า กะปีกายเพิ่นกะได้กินหลายโลอยู่ อันนี้ท้ายหน้าแล้งเนาะจ้า ก็เลยบ่ทันได้มีดอกมีหยัง สวยงามค่ะ เพิ่นปลูก 1 2 3 4 5 แถวละ5เพิ่นก็ปลูก2แถว ก็โอเคของเพิ่นอยู่ย่างเหยียบใบไม้แห้งก็สิได้ยินเสียงอยู่เด้อปลูกอยู่ปลูกอยากนำเรือนนำซาน ที่บ้านนอกก็พอมีให้ปลูกแหมนี่เบิ่งฝั่งนี้จ้า ก็งามส่ำกันล่ะ เก็บไว้ถ้ากินหมาก ก็ บ่ได้ขายล่ะจ้า ไว้ให้หมู่ให้พวก กินกันอยู่นี่แหล้ว ตามฤดูกาลเนาะ เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างอยู่เดะ อันนี้นี่เป็น โซนแก้วมังกร ไม้แห้งหลายหลาย เบิ่งโซนอื่นนำเนาะพี่น้อง นี่แหละจ้าบริเวณที่ของเพิ่นก็ได้ ช่วงนี้ใบไม้แห้งใบไม้หลาย ฟันงาไม้งาหยังลงกะ สิเก็บมาเฮ็ดฟืนนึ่งข้าวไปซั้นตั่ว เบิ่งทางหน้าบ้านเพิ่นเนาะ มีไม้ประดับประเดิบโอ้หลาย อันนี้นี่งามเด้ ปลูกหลายๆก็งาม เบิ่งอ่างเลี้ยงปลาเพิ่น ปลาหางนกยูง มีฮอดแหนแดง ก็ร่มรื่นดีอยู่เรือนเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ คนมักต้นไม้คือกันล่ะ เป็นครึ้มๆอ้าวๆมาหลายมื้อแล้วเดะเนาะแม่นบ่พี่น้อง ฝนก็บ่ตก ไฟไหม้เขาบ่ อยู่ทางเขาพู้นแหม เสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ ไหม้สองมื้อแล้วเดะ แต่หั้น เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่ ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งโดนกะย้าน แฟนเบื่อ เอาส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ